รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะครับเรททอทหาร
สวัสดีครับสวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการนิทานอาเซียนเย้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  เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตาตนไปไหนอ่ะเอ้าวันนี้พี่ตาปนหยุดพักร้อนครับ เดี๋ยวหยุดพักร้อนหรือเกเรงาน <laughs> หยุดพักร้อนครับอย่างนี้ต้องให้ค่าตัวทั้งสองอันนะโอ้โหนี่เรื่องเงินไม่ได้เลยนะนี่วันนี้ดีเลย ที่สมพงษ์นะครับน้องๆได้เวลาดีละจะได้โชว์ความสามารถเรื่องนายากลเป็นกระแสจิตวิเศษโอ้โห สามารถทำอะไรได้ครับพี่สนธงจะเสกให้นายลอยได้จากกระแสจิต โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอครับใช่ครับเอาเอาไม้นะก่อนเลยนี่ครับไม้ครับอ่าต้นลองอ่าเดี๋ยวต้นใส่ก่อนเลยให้น้องๆดูนะครับว่าเป็นไม้ธรรมดาและถุงธรรมดาอ่าเป็นไม้ธรรมดาครับและถุงธรรมดานะครับแล้วยังไงครับใส่ลงไปครับใส่ลงไปนะครับปึ๊บอ่ะ และคราวนี้ที่สมพงษ์จะใช้กระแสจิตเสกให้นายลอยได้ถ้าพร้อมแล้ว จงลอย จงลอยโอ้โหยังไม่ลอยเลยครับพี่เอาจริงๆละจงลอย ลอย ลอย ลอยลอยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยได้จริงๆด้วยโอ้โหเต้นยังไงอ่าสุดยอดเลยจ้ะเฮ้ยเฉลยหน่อยดิอยากจะรู้เหรอจ๊ะถ้าอยากจะรู้กันแล้วล่ะก็เดี๋ยวเราไปชมนิทานกันก่อนนะจ๊ะแล้วเราจะมาเฉลยกัน <laughs> เอานิทานเป็นยังไงจ้าวันนี้โอ้โหนิทานวันนี้สนุกพอๆกับกระแสจิตพี่สมพงษ์เลยครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนานมากนะครับจะเป็นเรื่องราวยังไงนะครับไปชมกันได้นะครับกับน้าต่อยเซมเบ้ของเรายังมาพากกันเหมือนเดิมและอย่าลืมอะไรครับ กระดาษครับเตรียมกันหรือยังครับเดี๋ยวเราจะมาเจอพี่ปอมครับมาพับกระดาษกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับไปเลยจ้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราเฉลยให้ฟังอยากรู้ตอนนี้เลย
ตลกเฮฮานิทานอาเซียนมาแล้วครับวันนี้ตลกเฮฮานิทานอาเซียนขอเสนอตลกเฮฮานิทานเวียดนามเรื่องคำสั่งของขุนนาง ขุนนางผู้หนึ่งมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในเมือง เขาพบว่าชาวบ้านมีธุระต้องออกจากบ้านยามค่ำคืนมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากมองไม่เห็นทาง วันหนึ่ง ขุนนางผู้นี้ก็คิดหาวิธีแก้ปัญหาได้เขาจึงติดประกาศไว้ทั่วเมืองว่า ใครจำเป็นต้องออกจากบ้านยามค่ำคืน ให้นำตะเกียงติดตัวไปด้วยเสมอเพื่อชาวบ้านปฏิบัติตามโดยพร้อมเพรียงกันคืนวันถัดมาขณะขุนนางออกตรวจตราความเรียบร้อยตามปกติ เขาพบชายหนุ่มคนหนึ่งเดินสวนทางมาพอดีจึงถามขึ้นว่า ทำไมเจ้าไม่นำตะเกียงติดตัวมาด้วยไม่เห็นคำสั่งหรือไง ก็นี่ไงตะเกียงของข้าชายหนุ่มชูตะเกียงให้ดู อ้าวแล้วทำไมไม่มีไส้ตะเกียงเล่าขุนนางสงสัยครับ ชายหนุ่มตอบว่าก็ทางการสั่งว่า ให้นำตะเกียงติดตัวไว้แต่ไม่ได้บอกว่าให้มีไส้ตะเกียงด้วยนี่ขอรับ โอ้จริงเหมือนกันแฮะ เช้าวันต่อมาขุนนางจึงสั่งให้ทหารไปติดประกาศใหม่ว่าใครจำเป็นต้องออกจากบ้านยามค่ำคืน ให้นำตะเกียงที่มีไส้ติดตัวไปด้วยเสมอคืนนั้นขุนนางออกตรวจตราความเรียบร้อยเหมือนอย่างเคยเขาพบชายหนุ่มคนเดิมเดินสวนมาจึงถามขึ้นว่าทำไมเจ้าไม่นำตะเกียงที่มีไส้ติดตัวมาด้วยไม่เห็นคำสั่งหรือไง นี่ไงตะเกียงที่มีไส้ของข้าชายหนุ่มชูตะเกียงให้ดู อ้าวแล้วทำไมไม่จุดไฟเล่าขุนนางสงสัยครับชายหนุ่มตอบว่าก็ทางการสั่งไว้ว่าให้นำตะเกียงที่มีไส้ติดตัวไว้แต่ไม่ได้บอกให้จุดด้วยนี่ขอรับ เออจริงเหมือนกันแฮะ เช้าวันรุ่งขึ้นขุนนางจึงสั่งให้ทหารไปติดประกาศใหม่ว่าใครจำเป็นต้องออกจากบ้านยามค่ำคืน ให้นำตะเกียงที่มีไส้และจุดไฟแล้วติดตัวไปด้วยเสมอคืนนั้นระหว่างออกตรวจตราความเรียบร้อยขุนนางก็พบชายคนเดิมอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เขานำตะเกียงที่มีไส้และมีรอยไหม้ติดตัวมาขุนนางจึงถามว่า เหตุใดจึงไม่จุดตะเกียงชายหนุ่มจึงตอบว่า ก็ทางการสั่งว่าให้นำตะเกียงที่มีไส้และจุดไฟแล้วติดตัวไว้แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าไฟดับให้จุดใหม่นี่ขอรับขุนนางได้ฟังคำตอบก็อ่อนใจครับและรู้ว่าการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจมันช่างยากเย็นแสนเข็ญสนิกะไร โอ้จริงด้วย
มาถึงแล้วนะครับกับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมนะครับสัปดาห์นี้เรามาพับ กระดาษรูปปากกันนะครับ เริ่มจากกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ เราพับครึ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับพี่ปอมก็จะเอาสีขาวออกด้านนอก จากนั้นนะครับที่ฐานของสามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ เราจะพับมุมซ้ายเข้ามานะครับแล้วก็พับมุมขวาทับไปนะครับกะให้ชนกันพอดีนะครับมุมซ้ายจะไปชนขอบทางขวา มุมขวาจะมาชนขอบทางซ้าย กะประมาณเอานะครับมุมซ้ายก็จะมาชนขอบขวามุมขวาไปชนขอบทางซ้ายนะครับ จากนั้น มุมเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนี้เราจะพับขึ้น ทางขวาพับขึ้น ทางซ้ายก็พับขึ้นเช่นเดียวกัน จากนั้นพับลงครับ พับลงเป็นแบบนี้ จากนั้นก็พับ เฉออกด้านข้าง แล้วก็พับเก็บปลาย ปลายเล็กๆตรงนี้หักปลายลงมานะครับ จากนั้นเราก็จะคลี่กระดาษออกนะครับ โดยให้ ด้านที่เป็นสีแดง นะครับอยู่ด้านบนแบบนี้แล้วก็หมุนกระดาษนะครับ ให้รอยขยุกขยุยอยู่ ด้านบนกลุ่มหนึ่งด้านล่างกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งก็จะกลายเป็นปากนั่นเอง ปากบนกับปากล่างนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีรอยพับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแค่เราประกอบเข้าตามรอย นะครับพับตามรอยนะครับ พับตามรอย พับมุมนี้เล็กๆนี้ขึ้นไป แล้วก็จะเจอ รอยพับเฉียงเฉียงสองรอยตรงนี้นะครับสามารถรวบเข้ากลายเป็น ริมฝีปากได้ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ พับประกอบเข้าตามรอย มุมเล็กๆนี้ก็พับเข้ามา จากนั้นก็จะเจอรอยรูปเฉียงเฉียง รูปเฉียงก็สามารถประกอบกันเข้ากลายเป็น ริมฝีปากได้นะครับ ในช่วงสุดท้ายเราก็จะพับมุมด้านข้าง เก็บเข้ามาให้เรียบร้อย พับครึ่ง คล้ายๆปิดหน้าหนังสือเลยนะครับ แล้วก็ พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง พับครึ่งที่ ปกด้านหน้าแล้วก็ ทำกับด้านหลังเหมือนเหมือนกัน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะดึงริมฝีปากที่ซุกตัวอยู่ด้านในตอนนี้ดึงออกมา ตามรอยที่มีอยู่แล้วนะครับ เราได้ทำรอยเอาไว้แล้วก็ ไปดึง ริมฝีปากออกมานะครับ ท้ายที่สุดนะครับ สามารถที่จะใช้นิ้วนะครับจัดรูปทรงของริมฝีปาก ให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ บีบๆแบบนี้ ริมฝีปากของเราก็จะได้ไม่ ไม่เหลี่ยมเป็นรูปทรงเหลี่ยมๆจนเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับริมฝีปากขยับได้ เอาละชอบกันใช่ไหมครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับ จบรายการนี้ไปก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ แล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นยังไงสนุกกันไหมครับเด็กๆโอ้โหเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันต่อเลยครับโอ้ยนิทานเรื่องอะไรเหรอครับโอ้ยเป็นเรื่องนี้เลยครับศึกทรพีทรพาครับหลังจากนั้นไปพบกับเทคนิคการปั้นสนุกสนุกกับพี่เอฟกันเลยถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยจ้า
เรื่อง ศึกทรพีทรพา กาลครั้งหนึ่งมียักษ์ชื่อนนทการถูกพระอิศวรสาปลงมาเป็นกระบือเผือกชื่อว่าทรพา และด้วยคำสาปนั่นเองทรพาจะต้องถูกลูกชายฆ่าตายจึงได้กลับขึ้นไปบนสวรรค์ดังเดิมได้ ซึ่งทรพาก็จดจำในข้อนี้ตลอดมา จนทรพาพบรักกับนางกระบือชื่อนีลาและมีลูกด้วยกัน เมื่อไรก็ตามที่นางนีลาให้กำเนิดลูกเป็นตัวผู้ ก็จะถูกทรพาขวิดตายทุกตัว เมื่อตั้งท้องครั้งใหม่ นางจึงแอบไปตกลูกในถ้ำสุรการ โดยไม่ให้ทรพาล่วงรู้ แล้วนางก็ได้ลูกชายสมใจตั้งชื่อให้ว่าทรพี นางนีลาได้อธิษฐานขอให้เทวดาประจำถ้ำคุ้มครองทรพี เทวดาจึงสถิตอยู่ที่เขาและขาทั้งสองของทรพี เมื่อทรพีโตเป็นหนุ่มก็คิดจะกลับไปแก้แค้นพ่อ จึงหมั่นวัดรอยเท้าของตนกับทรพาอยู่เสมอ คอยดูนะ ถ้ารอยเท้าข้าใหญ่เท่าพ่อเมื่อไร ข้าจะกลับไปแก้แค้นพ่อที่ทำให้ข้าต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวมาตลอด ในที่สุด วันแห่งการรอคอยก็มาถึง วันที่รอยเท้าของทรพีทับกับรอยเท้าของทรพาได้พอดี ทรพีออกไปตามหาทรพาและเกิดการต่อสู้กัน ด้วยพละกำลังของกระบือหนุ่ม ทรพีจึงขวิดทรพาตายตามคำสาปของพระอิศวร
สวัสดีครับ พบกับพี่เอฟอีกแล้วนะครับในช่วงปั้นฝัน วันนี้พี่เอฟมีควายไทยนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รูปหล่อพอสมควรเลย ชื่อว่าทรพีมาสอนปั้นนะครับ มาดูส่วนประกอบของทรพีกันดีกว่านะครับ นี่เลยมีส่วนหัวนะครับพี่เอฟก็ปั้นเป็นทรงสามเหลี่ยมมนๆนะครับ แล้วก็ ทำลวดลายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอักขระเฉพาะเขา แต่พี่เอฟดีไซน์ขึ้นมาเองนะครับ ให้เขาดูแบบว่ามีมนต์ขลังอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีส่วนตัวนะครับจะเป็นมนๆนะครับโค้งๆอย่างนี้ มีขานะครับ ขาสั้นนี่เอาไว้ติดด้านใน ขายาวๆหน่อยไว้ติดด้านนอกนะครับ เพราะว่าวันนี้เราปั้นแบบ แบบนูนสูงนะครับ หรือว่าแบบแบนๆที่น้องรู้จักกันนะครับ แล้วก็มีเขานะฮะ มีส่วนของคล้ายๆจะเป็นโหนกบนหัวเขานะครับ ที่เป็นฐานของเขานะครับ นี่ก็เป็นส่วนจมูกนะฮะ หางครับ แล้วก็ ส่วนสีอ่อนๆไว้ติดใต้ท้องนะครับเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ก็ พี เอฟ จะเริ่มจากส่วนหัวเดิมหยิบขึ้นมานำฐานมาครับ ถ้าน้องๆไม่มีพลาสติกหรืออะไรแบบนี้ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับ ตามถนัดเลยนำส่วนหัวมานะครับ ก็ประกอบส่วนที่เป็นโหนกบนหัวนะครับ แบบนี้จะเป็นลักษณะของของควายนะครับ เขาจะมีปูดๆอยู่บนหัวอย่างเงี้ยครับ ก็หุ้มลงไปเลย มองด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้ ค่อยๆกดให้เข้ารูปนะครับ พยายามดูให้เท่าๆกันสองข้างนะครับ เพื่อความสวยงาม ต่อไปก็ เขาเลยครับ ติดเขาลงไปเลย ในตำแหน่งนี้นะครับ เล็งให้เท่ากันนะครับ เราจะวางเยื้องฝั่งนี้นิดนึงนะฮะ จมูกครับ จะเป็นสีเข้มๆหน่อยนะครับ ควายนี่เขาจะมีรูจมูกที่ดูใหญ่เหมือนกันนะฮะ ก็ใช้เครื่องมือปั้นนะครับ หรือว่าปลายของด้ามพู่กันนะครับ เอามากดลงไปอย่างนี้นะครับ ให้เป็นรูจมูกนะครับ ได้ส่วนหัวแล้วรอไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นส่วนตัวนะครับ ที่ทำไว้เป็นรูปนี้พี่ก็จะติดแผ่นที่เป็นส่วนท้องของเขานะครับ จะเป็นสีอ่อนๆ ได้จากการผสมสีขาวเข้าไปนะครับ ก็จะสีอ่อนลงแบบนี้ ติดอย่างนี้นะครับ ลอยแล้วก็ เริ่มจัดวางตำแหน่งกัน ครับ พยายามเล็งให้อยู่ในพื้นที่กึ่งกลางนะครับ จากนั้นก็ติดส่วนขาครับก็จะเอาส่วนขาที่เป็นสั้นๆนี้มานะครับ ติดลงไป เป็นขาที่อยู่ด้านในนะครับ ติดให้เฉียงไปทางด้านหน้านะครับแล้ว ก็ใช้อีกสองขาที่เหลือติดเฉียงไปทางด้านหลัง ให้รู้สึกเหมือนเขากำลังก้าวอยู่อย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็หางครับ ประกอบกัน กดทำลายครับ นี่ครับมีลายขนที่หางหน่อยนึงกรอบลงไปครับ ปึ๊บ เอาละครับสุดท้ายนี้จะเป็นตาดีไซน์แบบว่าออกแนวเกาหลีนิดนึงนะครับ เป็นเหมือนกับเขากำลังโกรธอยู่นะฮะ ก็จะใช้เป็นสีดำอยู่ด้านล่างแล้วสีขาวอยู่ด้านบน ก็ติดลงไปอย่างนี้ครับ เล็งให้ได้ตำแหน่งนะ ได้เจ้าทรพีนะครับที่กำลังโกรธอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้น้องๆจ๊ะพี่ต้นนะยังมีนิทานสนุกสนุกให้น้องๆชมกันอีกนะจ๊ะอ้าวถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า <laughs> สนุกแน่นอนสนุกแน่นอนนะนะ
ต้นไม้กับขวาน ชายคนหนึ่งต้องการจะเข้าไปตัดไม้ในป่า เพื่อนำมาสร้างบ้านหลังใหม่ แต่เขายังไม่อาจทำได้ เพราะขวานที่เขามีอยู่นั้นไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากด้ามขวานหัก เขาจึงตัดสินใจเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้มากมาย และมาหยุดที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พร้อมกับพูดขึ้นว่า
ท่านต้นไม้ ข้าขอกิ่งไม้สักกิ่งหนึ่งจากลำต้นของท่านได้ไหม
ต้นไม้ใหญ่จึงหันกลับมาขอคำแนะนำจากเพื่อนๆ ต้นไม้ต้นหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าให้กิ่งไม้เล็ก ๆ เขาไปเถิด เขาจะได้ไม่มารบกวนพวกเราอีก
ต้นไม้ใหญ่เห็นด้วย จึงมอบกิ่งไม้เล็กให้ชายผู้นั้นไปหนึ่งกิ่ง วันต่อมา ชายคนนั้นได้นำเอากิ่งไม้นั้นไปทำเป็นด้ามขวาน และเดินทางกลับเข้ามาในป่า พร้อมกับโค่นต้นไม้ลงจนเกือบหมดป่า เมื่อต้นไม้ใหญ่เห็นเช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่า
ข้าไม่นึกเลยว่าความเมตตาของเราจะเป็นสิ่งที่นำหายนะมาสู่พวกพ้องของเราเอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเมตตาต่อคนชั่ว อาจนำภัยร้ายมาสู่ตัวเราได้
เย้ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่วงที่น้องๆรอคอยที่สุดนั่นคือการแจกหนังสือนั่นเอง <laughs> เป็นช่วงที่พี่สมพงษ์ก็รอนะครับแต่ไม่เคยได้หนังสือ <laughs> นะครับเอาว่าเดี๋ยวเราไปแจกกันเลยดีกว่าครับอ่ะเล่มแรกกันเลยติ้งนี่เลยครับ อ่าหนังสือเรื่องปวกนักคิดกับภารกิจลับนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์มูลนิธิเด็กนะครับที่มอบให้กับเรานะครับอ้าวเล่มที่สองจ้ะติ้งนี่เลยครับ เป็นหนังสือเรื่องหนูน้อยนิสัยดีนะครับต้องขอขอบคุณบริษัท ซี Education จำกัดมหาชนด้วยนะครับที่มอบให้กับเราครับนะเล่มที่สามจ้ะติ้ง เล่มที่สามครับ นี่เลยครับเรื่องอนุภาพความคิดของสำนักพิมพ์นามีบุ๊กครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มอบให้กับเราครับอ้าวไปดูเล่มที่สี่กันเลยติ้ง นี่เลยครับเป็นเรื่องของนักปั้นน้อยไดโนเสาร์ลาวาแลนด์โอ้โห ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับข้างในเนี่ยโอ้โหเป็นดินน้ำมันด้วยอ๋อจริงเหรอครับได้ไปนี่เอาไปปั้นกันเลยโอ้โหถ้าอย่างนั้นนะจ๊ะนั่นก็ต้องร่วมสนุกในการปั้นดินน้ำมันนะจ๊ะครับแล้วก็โพสต์ที่เฟซบุ๊กของเรานะจ๊ะใครที่น่ารักตั้นได้น่ารักก็รักกันไปนะจ๊ะอืมเห็นไหมได้กันง่ายๆนะครับน้องๆครับแต่ว่าอย่าลืมเลยนะครับที่อยู่ของเราแหมบางคนอยากจะเขียนจดหมายมาเราก็มีที่อยู่ให้นะครับข้างล่างนี้เอออยากจะติดต่อทาง Facebook เราก็มีให้ครับเอออีเมลเราก็นี่นะจ๊ะน่าเขียนมันคุยกันได้นะจ๊ะนะเราคิดถึงน้องๆจริงๆเลยนะ <laughs> ครับเอาว่าวันนี้เราลากันไปก่อนดีกว่าครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆอย่าดูนิทานจนเพลินนะครับจนไม่ทำอะไรนะครับอย่างเช่นไปออกกำลังกายกันบ้างนะจะได้ร่างกายแข็งแรงแล้วกลับมาดูเราจะได้สนุกสนานไปพร้อมๆกันนะครับเอ้าพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ไหนเฉลยมายากลไม่ดอก <laughs> เอ้า จริง จ้าเอน้องๆจ้าตอนหน้านะจ๊ะเราจะทบกันนิทานประเทศสิงคโปร์โอ้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกำเนิดสิงคโปร์โอ้โหเป็นประเทศที่คนไปเที่ยวกันเยอะเลยแต่ดูนะจ๊ะว่าเขานี่กำเนิดเต้นมายังไงแล้วก็เตรียมกระดาษไว้เพราะเราจะได้ทัดสิงโตโอ้แน่เจ้าทัดสิงโตกันแล้วน้องๆครับโอ้ยตัวใหญ่ๆหรือเปล่า <laughs> แล้วตามด้วยนิทานเรื่องต่อไปเรื่องสังทองเจ้าเงาะถอดรูปแอบแล้วอยากจะบอกว่าที่สมทงนี่ก็ถอดรูปแล้วนะจ๊ะ <laughs> แน่สังทองจะน่ารักขนาดไหนต้องไปดูกันนะจ๊ะแล้วก็ตามด้วยช่วงปั้นสันเราจะไปปั้นสังทองว้ายเราตั้นระดับ advance กันแล้ว <laughs> เอ้าอยากจะชมกันได้แล้วก็น่าเจอกันได้ในตอนต่อไป ยูฮู